น้องก็เกาะพี่ก็อ่านหนังสือ <laughs> หาแม่มา อย่ากวนพี่เขา พี่เขาทำงานอยู่นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะคะ
Frightening น่ากลัว
อ๋อฮะ
FUR
มานี่มา
Fur ขนสัตว์
มาหาแม่มา
GUAY
ชอบให้แม่เกาท้องเหรอคะ
GUA
ชอบให้แม่เกาท้องเหรอคะ
ก็ฝัก
เลียอีกแล้ว
ฝรั่ง
แม่เป็นแผลอย่าเลีย แม่เป็นแผล อย่าเลียค่ะ อย่าเลีย แม่เป็นแผลอยู่
มัคคุเทศก์ไกด์ GYMNASTIC
<laughs> อือหือ
จิมนาสติก
ตาแป๋วเลย ตาแป๋วเลยล่ะคะ จะเอาอะไรคะ จะเอาอะไรคะ จะเอาอะไรคะลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ หิวข้าวยังคะ หิวข้าวยังคะลูกสาว หิวยังคะ
ไก
ไม่ ยังกินนมไม่ได้นะคะ ต้องกินข้าวก่อนนะคะ ให้กินข้าวก่อนนะคะ อ้อนอะไรเนี่ย อ้อนอะไร อ้อนจัง เกาท้อง
HER ใกล้สุดเครื่องนุ่ง
ไปหาพี่ทีมสิ หาพี่เคลสิ
HAPPIES happy กระเทียม HEAVY
<laughs>
heavy หนักมาก HAHERO hero วีรบุรุษ
อย่าเลียมือแม่ แม่เป็นแผลลูก
HIKING
นะคะ
hiking ไต่เขา ดูว่าไม่ต้องมาซบอ่ะ
อ้อน น้องอ้อนเหรอคะ
HISTOR
เอาอ้อนอะไรอะ
History ประวัติศาสตร์
ได้ไหม เดี๋ยวจำไม่ได้นะลูก